อันนี้จากกรุงเทพนะครับ Honda CRV ซ่อมน้ำเข้านะครับ ปัญหาคือน้ำเข้าด้านหลังตรงนี้นะครับ เข้าหลุมยางอะไหล่ตรงนี้นะครับ บริเวณเนี่ยเป็นเครื่องเสียงนะครับ มีเครื่องเสียงเอาวางอยู่นะครับ ก็คือ เป็นรถทำเครื่องเสียงมานะครับ แล้วก็ แดมมาข้างหลังแดมมาหมดเลยนะครับคันนี้ยากนิดนึงตรงที่ว่ามันติดแผ่นแดมพวกนี้นะครับ เราต้องมารื้อแผ่นแดมพวกนี้ค่อยๆรื้อออกรื้อออกทีละหน่อยทีละหน่อยเพื่อเปิดช่องหานะครับ ว่าน้ำไหลมาจากไหนบ้างนะครับนะแล้วก็ เปิดเสร็จแล้วก็มาไล่ดูน้ำเช็คเช็คดู นะครับว่าน้ำมาจากจุดไหนแล้วก็ไล่ปิดรู นะครับผมคันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ จบ 100% นะครับผม ก็ Honda CRV นะครับใครใช้อยู่แล้วน้ำเข้าฝาท้ายอย่างนี้นะครับผม เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับ เรารับซ่อมรับจบให้นะครับผมรับประกันว่าจบ 100% แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดงานเนี่ยมันไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็คือรถเดิมๆมาเลยอะไรเงี้ยรื้อนี้หน่อยเพื่อ หาสาเหตุอะไรเงี้ยแล้วก็ค่าซ่อมก็หลักร้อย